ครับสวัสดีครับผม ออกตอนนกค่อนเศร้าครับผม เศร้าๆ มื่อนี้เอาเจ้าอ่างตลอดออกมาครับได้ยินเสียงนกมาละดิ้นเลยครับ ได้นกแล้ว 2-3 มื้อว่างั้นครับ อยากดิ้น แต่เศร้าผมว่าดีไซน์นี่แหละครับจุดนี้ โอ้ มาแล้วครับผม ไปไพ่ อ่ะเบิ่งลีลาการเล่นลองเบิ่งครับว่ามันสิเฮ็ดได้ส่ำใดมื้อนี้ บรรยากาศสีครึมๆครับ ใส่ติดถนนนี่แหละครับเพราะว่ามัน หญ้ามันขึ้นหลายครับมันสิย่างยากบูไปบ่ได้หรอกครับ <laughs> นำ โอ้ นกก็เริ่มออกจากค้อนแรกแล้วครับ ตัวนี้เสียงกลางใหญ่ เอาลองเบิ่งครับผม สิมานบ่ ใส่แล้วครับผม ต้นโกนี่แหละครับ เอา ขันขึ้นแล้วครับผม <laughs> ใส่ได้ ผมก็จะเอารถแอบอยู่เถียงนะครับ ฟังเสียงกันจักหน่อยวันนี้ เอาครับผม เอาครับผม สัญญาณไม่ชัดเจนครับ เอา ทำหน้าที่ครับผม โอเคโอเค เรียบร้อยครับผม โอ้ ตัวนี้เสียงสู้กันคัก มีคารมอยู่ครับ นกป่าเสียงกลาง สุดยอด สุดยอดอาจารย์ ตับบัดหนึ่ง ฝีมือครับ ฝีมือ เอาสำหรับเจ้าอ่างมื้อนี้สุดยอดเลยครับ ภูมิใจครับ อาจารย์ทุกท่าน ฮะ เป็นควันเศร้าๆมันๆ หาตุ่มใส่อีกแล้วอาจารย์ทุกท่าน ตับคอนนอกครับผม ตัวนี้เสียงกลางครับเสียงกลางสุดยอดอ่ะอาจารย์ก็ได้เห็นน้ำกันนะ เดี๋ยวฟังเสียงน้ำกันแหละ สวยๆครับสวยครับมื้อนี้สุดยอดเลย ใส่ติดถนนมื้อนี้ อ๋อ โอ้อาจารย์ กันเว้าภาษาน่ะก็โอ้โคตรภูมิใจเลยล่ะอาจารย์ มันหมานครับผมอ่ะไปเบิ่งต้นเบิ่งโตเลยเอาลงน้ำกันครับผม อ่ะครับผมบัดนี้ เบิ่งน้ำกันครับผม เห็นคักเห็นแน่อาจารย์ผม <laughs> อยู่เถียงนาครับผม ลีแล้วลีอีก เสียงกลางครับแล้วก็ทำด้วยเป็นนกเค็ดน้ำอะไรอาจารย์ เอาผมเอาลงก่อนครับ เรียบร้อยเลย สุดยอดครับสุดยอด อาจารย์เอาลงก่อนครับ มาแล้ว อย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นอย่าดิ้นลูก ครับผม ตัวใหญ่เลยครับผมอาจารย์ทุกท่านผมเบิ่งแล้ว ดากเหลืองอ้อยห้อยอยู่ครับผม ตัวใหญ่ครับผม เอา มันหมานครับผมอาจารย์ เศร้านี่ ครับผม โอ้หลังจากติดแล้วเงียบจิบเลยครับนกนะแถวนี้ อ่ะนี่ นะครับเฉลยไอ้เฉลยตัวนึงอยู่ดอกอาจารย์เอา มันหมานครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้อาจารย์ทุกท่าน บาดนี้นกเจ้าอ่างนี่ ยังถ่ายขนบ่แล้วเลยครับ ก็ยังนั่นอยู่ครับ แต่ว่าคึกครับ ได้นก คันได้นกนี่คึกเลยครับ อยู่บ้าน ฮู้จักเลย เป็นการเรียนรู้ของนกล่ะครับ อ่ะ มันหมานครับอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม อ่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ